Top speed ahead.
Never surrender.
Ready for takeoff. Boom and zoom.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine part ที่ 4 แล้วนะครับ ก็ part ก่อนครับ เราได้นำกำลังของเรานะครับ บุกเข้าไปเพื่อทำการโต้ตอบคืนพวกเอเลี่ยนเดอะเฟลนะครับ ที่ยึดสถานีต่างๆของเราเอาไว้นะครับ แล้วก็มาวันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านเดินทางเข้าสู่ด่านต่อไปกันนะครับ กับด่านนี้ครับ กับด่านนี้ครับ ด่านที่มีชื่อว่า Unto the Breach นะครับ ในส่วนข้อมูลด่านนะครับ พวกเดอะเฟลได้ตีฝ่าแนวป้องกันรอบนอกของเราเข้ามาแล้ว และได้ปิดการทำงานของปืนใหญ่พลาสมาของพวกเรา หน่วยลาดตระเวนรายงานถึงข้าศึกจำนวนมหาศาลที่กำลังพุ่งเข้ามาทางตำแหน่งนั้น เราต้องซ่อมแซมแหล่งพลังงานของปืนใหญ่เพื่อทำการขับไล่ข้าศึก หรือไม่งั้นทุกอย่างที่เราสร้างมาก็จะพังพินาศกันหมด เป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้นะครับ ก็คือการฟื้นฟูแหล่งพลังงานของ ปืนใหญ่พลาสมานะครับ ท่าทางนี้จะเป็นภารกิจยึดคืน แล้วก็อาจต้องมีการถ่วงเวลา เพื่อให้ปืนใหญ่พลาสมาทำงานได้ด้วย ก็น่าสนุกดี ด่านที่แล้วเหมือนกับว่าการบุกค่อนข้างจะยากนะครับ เป็นด่านบุกคนเดียว แต่อันนี้เป็นด่านป้องกันด้วย น่าจะเล่นง่ายกว่า เอาละ ก่อนอื่นเรามา set up กันก่อนเลย เริ่มจาก achievement ก่อน รับรางวัล โอเค Claim Reward Claim Reward ดูสิ มีอะไรเอาอัปเกรดมั่ง มีแต้มอยู่ 380 แต้ม อัพอันไหนดีเนี่ย เดี๋ยวสิ ฮูร่า อันนี้คือ เป็นความสามารถของทหารหน่วยแรนเจอร์ สามารถเพิ่มเกราะให้กับตัวเองได้ อ๋อ เป็น passive อะนะ แต่โอกาสสุ่มคือโอกาสเกิดขึ้นประมาณ 10% อะ แต่เอาไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะ มีอะไรอีกไหมมีอะไรวะ เดี๋ยวเหลืออยู่ 230 แต้ม มีอะไรทำอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เพิ่ม damage ให้กับป้อมปืนที่เราใช้ได้ อันนี้หมายถึงป้อมปืนที่เราเรียกลงมาจากอวกาศนะครับ อันนี้ช่วยเพิ่ม damage ได้ โอเค แล้วมีอะไรกัน นี่อะไร Remote Gunner อันนี้คือป้อมปืนที่ป้อมปืน drop กันสามารถช่วยเพิ่ม damage ให้กับป้อมปืนได้ 15% อันเนี้ยน่าสน เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ แต่อันนี้ก็คือ drop กันสามารถสร้างความเสียหายได้ด้วย เอาละ แล้วมีอะไร อุปกรณ์ อ๋อ ยังไม่ต้องใช้ก่อนแล้วกัน ส่วนฮีโร่ ถ้าด่านนี้เป็นด่านประเภทป้องกัน เดี๋ยวก่อนนะ
<clears throat> You know I'm ready, right?
Ready for action.
<clears throat> You know I'm ready, right?
แต่เท่าที่ดูด่านนี้ถ้าเป็นเน้นการป้องกันคาร่าจะเหมาะกับการพังฐานหรือไม่ก็บุกยึดมากกว่า โอเค
Ready for action.
เอาแท็กกินเหมือนเดิมแล้วกัน สมดุลดี เอาละ เดี๋ยวไม่เสียเวลาละ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าคราวนี้เราจะต้องรับมือกับอะไรมากมายขนาดไหน ท่าทางจะหนักไม่ใช่เล่นด้วยด่านนี้ โอเค พร้อมแล้วก็ 3 2 1 ไป
Missiles ready.
โอเค มาละ อะไรวะ เดี๋ยวมีอะไรมั่ง unit ใหม่ Shell Storm อ๋อ เป็นเหมือนกับชุดเกราะ Power Suit แบบใหม่ที่คราวนี้ก็คือเป็นชุดเกราะ Power Suit ที่สามารถยิง missile ออกมาโจมตีใส่ศัตรูด้วยหาฝน missile ได้ ซึ่งต่างกับพวก Flame Unit นะครับ ก็คือ Flame Unit นี้จะสามารถโจมตีได้แค่บนพื้นดินเท่านั้น จุดเด่นของ unit ตัวนี้มี 3 ข้อครับ คือข้อแรกทำความเสียหายเป็นแบบกลุ่ม แล้วก็ข้อที่2นะครับ สามารถโจมตีได้ในทุกระยะเลยครับ ต่อไปก็ข้อที่3นะครับ สามารถจัดการกับศัตรูที่บินได้ด้วย โอเคแท็กกิน ไป
Got it.
เอาคนเพิ่มก่อน สร้างป้อมปืนเพิ่ม ด่วนเลย
Loud and clear. Go, go, go.
มาด้วยกัน
Tap me again. I dare you. I double dare you. On my way. Time for an extra punch.
เอายิงเลยยิงป้อมให้พัง
Charge! Is this according to plan? Pushing.
เอายิงเลย
On the move.
จัดการมันก่อน เอาไทกิ
Head forward, Commander.
บุกเข้าไปเลย
Positioning.
Got it.
อะไรวะ เดี๋ยว โอเคศัตรูใหม่มาหรือเปล่า อันนี้คือ Infantry Upgrade อ๋อคราวนี้เราสามารถอัปเกรดฐานใหญ่ได้แล้ว ฐานใหญ่เองก็มีความสามารถเพิ่มอะไรให้กับเราได้มากเหมือนกัน เอาละ แล้วก็ศัตรู เฟลวิง อันนี้เป็นพวกเฟลที่สามารถบินได้ แล้วก็อีกอย่างคือเจ้าเฟลวิงพวกนี้มีความสามารถในการพ่นเมือกเหนียวหนืดเข้าใส่ศัตรูได้ โอเค จุดเด่นมี3ข้อ ข้อแรกก็คือ ไม่มีเกราะ แปลว่าบางมาก แล้วก็ข้อที่2คือเป็นศัตรูประเภทที่บินได้ แล้วก็ข้อ3มีความเร็วค่อนข้างสูง โอเค
Loud and clear.
เอาละ ส่งอะไรไปดี เอา sniper
Lock and load. Right away.
Tap me again. I dare you. I double dare you.
เอามานี่
Understood.
Time for an extra punch.
เอา
Shields up.
มากลางเกาะเลย
5 by 5, without fail.
เอามา
Solid copy. Is this according to plan?
ยิงเลยยิง
Charge!
โอ้ด่านนี้คงเล่นกันยาวแน่
Pushing.
เอาไป
On the move.
เรายิงยิงยิง เอา
Time for an extra punch.
ยิงถล่มเลย
Forward, Commander.
ยึดพื้นที่
Shoot and scoot.
Got it.
ยิงยิงยิง เอา
Shields up.
กลางเกาะ
Loud and clear.
เอาข้างล่าง sniper จัดการไปก่อน ตรงนี้สร้างเป็นป้อมปืน
On my way.
สร้างฐานเพิ่ม
Hovering ground.
ไปตรงนี้
Yes.
sniper เฝ้าด้านล่างไว้ เพิ่มไปอีก พยายามอัปเกรดฐานให้มากที่สุดอันนี้อะไร Radar Station เพิ่มระยะการมองเห็นอันนี้สร้างเกราะ โอเคอันนี้ดีกว่า ช่วยได้เยอะ
Solid copy. Is this according to plan?
เอาไป
Move out, Marines!
เดี๋ยวเราไปข้างหน้าดีกว่า
At me again. I dare you. I double dare you!
เอาไป
Positive. Proceeding. Right away. Understood. 5 by 5.
เอาสร้าง เอา Ranger มา
Fire at will!
โอ้ยโอ้โหแม่งมากันเพียบเลย
Time for an extra punch!
อะไรเนี่ย เอา กินนี่ซะ Ranger มา
Very well. Granted.
เสริมกำลังหน่อย
Formation!
สร้างเป็นทีมบุกขึ้นมาไปกับ Ranger เนี่ยแหละนี่อะไรวะ ศัตรูใหม่ Hammer Grub เหรอเป็นศัตรูที่มีขนาดใหญ่เคลื่อนที่เชื่องช้าแล้วก็ติดเกราะด้วยแล้วก็มีความสามารถในการเจาะทะลวงเกราะที่หนาได้ด้วย จุดเด่นมี3ข้อด้วยกันข้อแรกคือมีเกราะหนา แล้วก็ข้อ2คือมันสามารถโจมตีได้แค่เฉพาะกับพวกสิ่งปลูกสร้างเท่านั้น แล้วก็ข้อที่3คือ ทำ damage ต่อ unit ที่ขวางเส้นทางมันด้วย โอเคอันตรายน่าดูเลยเนี่ย เอาไป
Right foot forward.
บุกเลย ตรงนั้นมีที่บุกด้วย ค่อยๆลุกคืบ เอาลุยเลย
Hoorah!
ยิงยิง
Move out, Marines!
เอายิงยิงยิง เอา
Time for an extra punch!
ยิงเลย ถล่มถล่ม
Right foot forward.
ถอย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  sniper ตรงนี้
Without fail.
เดี๋ยว เพิ่มระยะมองเห็น ยิง ไป
At me again. I dare you.
ยิงเลย
I double dare you.
ถล่ม เดี๋ยว เอานี่ ยิงให้พังยิงให้พัง พยายามอัปเกรดฐานให้ครบก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรเพราะไม่แน่ใจว่าจะเจออะไรมั่ง ยิง เอาไป
Right foot forward.
เดี๋ยวถอยมา
Stationing.
ยิง คุ้มกันฐานเพิ่ม เพิ่มระยะมองเห็น ยังไงดีวะเนี่ย เวรกรรม
Go, go. Is this according to time for an extra punch?
เอ้า ยิงถล่มเลย
Pressing on.
อะไรวะเนี่ย Ether Rich อันนี้เป็นพวกแมลงปรสิตชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บนซาการหนึ่งนะ มันจะชอบเข้ามาขโมยพวกแหล่งทรัพยากรตลอดประเภทพลังงานนะ จุดเด่นมี3ข้อก็คือข้อแรกคือมันสามารถขโมยพวก ทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตได้ แล้วก็ข้อ2คือมันสามารถ ทำให้หอคอยไม่ทำงาน แล้วก็ข้อ3มันบินได้ โอเค อ้าวเวนดิ อ้าวโอ เค
Move out, Marines.
ลุยเลย พังละ สร้างป้อม สร้างป้อม
Hoorah!
ทหารลุยเลย
It's a go.
โอเค
Positioning. Shoot and shoot.
โอเคตรงนี้
Right foot forward.
วันนี้ลุย ไปทางนี้
Covering ground.
At me again.
มาลินลุยเลย
I dare you. I double dare you.
เดี๋ยว เอา อยู่นี่
Hoorah! Ready for action.
ปึ๊บ
Time for an extra punch.
เอายิงเลย ไอ้ทักกินมึงจะไปไหน มึงกลับมาสิวะไอ้ห่านี่
Charge!
แม่ง
Is this according to plan?
ทักกิน ทำหาอะไรของมึงวะ
Pushing.
อะไรวะมึงไอ้ทักกิน ช่วยไม่ได้ยิงแม่งเลยกัน โอเค เอ้ย ทักกินนี่แม่งก็โง่ชิบหาย เลย
Move out, Marines.
เมื่อกี้อุตส่าห์สั่งแล้วว่าให้มันอยู่เฉยๆ
Stationing.
มานี่
Ready for action.
ช่วยกันยิงหน่อย เอ้านี่เลย โอเค เอานี่ สร้างเกราะ เอารอก่อน
Pressing on.
มาเนี่ยสร้างเกราะ โอเค ตอนนี้เรามีเส้นทางละ
Yes.
sniper ไปกันข้างบนไว้ อ้าว บนเกาะตรงนี้
It's a go.
แท็กกินไปด้านล่าง
Right foot forward.
รู้สึกจะมีอีกจุดหนึ่งด้านล่างไปด้วยกันเลย โอเค เราต้องพยายามอัปเกรดฐานไปให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นะ อ่ะ อัปเกรดเพิ่ม ให้เกราะหนาขึ้น แล้วก็เอานี่ ยิง โอเค เดี๋ยว
Hoorah!
เอา แท็กกินมาตรงนี้
Ready for action.
แล้วก็
Shields up. Time for an extra punch.
ยิงเลย
Positive.
มาตรงนี้ แท็กกิน มาตรงนี้
Ready for action.
ยิงเลยอ่ะ เดี๋ยวถอยก่อน
Go, go, go.
เราต้องการคนกำลังบุกเพิ่ม ยังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยว
Torch and scorch.
Flame unit มาเลย
Hit the gas.
Flame unit เฝ้าตรงนี้ไว้ แท็กกินมาตรงนี้
Positioning. Shield suit.
Shell Storm มาเลย เอาละแล้วก็อะไรมีเกราะนี่เกราะระดับหนึ่ง เอาไปเพิ่ม อ่ะพร้อมบุกละไป เลย
Is this according to plan? Right foot forward.
ไม่อยากเชื่อเลยเนี่ย
To the front.
อยู่นี่
At me again. I dare you. I double dare you.
โอเค เอาละ งั้นก็ กินนี่ซะ ไอ้กิน
Go, go, go.
ลุยเลย
Time for an extra punch.
เอายิง
Hoorah! Move out, Marines.
ยิงยิงยิง เอาถล่มพวกมัน
Right foot forward.
อย่าให้รอด
Go, go, go.
เดี๋ยว กำจัดป้อมมันก่อน อย่าให้มันสร้างป้อมได้ เอา
Move out, Marines.
เลย
At me again. I dare you. I double dare you.
เอา แท็กกิน
Time for an extra punch. Got it. Hoorah!
เอาเลย เอายิงพวกมัน โอเคงั้นก็เอาลงมา พวกเราไป
Loud and clear.
เอาละ โอเค ปกป้องฐานเอาไว้120 วินาทีเอาละสร้างเกราะ เราไป
Covering ground. Stationing.
โอเค สร้างพลังงานพลาสมาเพิ่ม โอ้ทรัพยากรไม่มีแล้วหมด เกลี้ยงเลย เฮ้ย โอเค เอาละ แท็กกิน มาตรงนี้ช่วยกัน หน่อย
Ready for action.
แล้วก็
Time for an extra punch.
ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย โอเค แล้วก็ ไงดีวะ ทรัพยากรยังไม่มี1 นาทีต้านเอาไว้ให้ได้ แท็กกินมาตรงนี้
Ready for action.
เอาละแล้วก็ ยิง ไม่ โอเคข้างบนยังปลอดภัยอยู่ เอาละงั้นก็ แท็กกิน
Time for an extra punch.
ยิงถล่มเลย เพิ่มเกราะ เพิ่มเรดาร์ก่อนดีกว่า จะได้เพิ่มระยะมองเห็นด้วย แท็กกิน
On my way.
มีทรัพยากรตรงนั้นไปเก็บก่อน โอเคไป แท็กกินมานี้
Ready for action.
อ่ะโอเค
Shields up.
เพิ่มเกราะเพิ่มเกราะแล้วก็เอานี่ไปกิน โอเค10 วินาที เร็วเข้ารีบถล่มเร็ว ยิงมาเร็วสิ โอเคพร้อมละ1 วินาที ที่เหลือกำจัดศัตรูให้หมด ว่าไง ชาร์จพลังงานเรียบร้อย พร้อมยิง โอ้โหมากันเพียบ แรงจริงอะไรจริง นั่นอย่างที่คิดเละเป็นแป้งเปียกทั้งกองเลย ชนะละ ทักกินขึ้นเลเวล3โอเค อ่ะฮีโร่ตัวใหม่ unlock ด้วย เดี๋ยว ชื่ออะไรวะ โอ้พารากอนฮะ พารากอนไงชื่ออย่างกับห้างเลยวะ ห้างพารากอน อ่ะ ลักษณะเหมือนเป็นเอเลี่ยน ไม่ใช่คนนะไอเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงแล้วกันว่าคืออะไร ตอนนี้ไว้ก่อนแล้วกัน มีอะไรอัพไหมเดี๋ยว achievement ก่อน อ่ะ อันนี้ได้ละ โอเค achievement พวกนี้สามารถทำให้เราได้เงินมาได้ด้วย โอ้ มีหลายอันเลยนี่ โอเค ไว้อัปเกรดกันคราวหน้าแล้วกัน ตอนนี้รอไปก่อน เอาล่ะ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Iron Marine part ที่ 4 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้นะครับ สวัสดีครับ